สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วนะคะกับรายการ Are You OK สบายดีหรือเปล่าค่ะ
Are you okay?
ค่ะวันนี้นะคะเราออกมานอกสถานที่นะคะเราเปลี่ยนบรรยากาศบ้างค่ะมาสบายๆในสวนนะคะกับทีมสุขภาพซึ่งวันนี้เพิ่มอีกหนึ่งคนค่ะ
หมอกล้องนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมสุขภาพนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ปกตินะคะเวลาที่เราเจอกันเนี่ยก็เราก็จะเจอกันอยู่ในโรงพยาบาลแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศพาออกมาด้านนอกบ้างนะคะเพราะว่าสุขภาพร่างกายสำคัญแล้วสุขภาพจิตใจก็สำคัญเช่นเดียวกันเวลาเครียดๆได้เห็นอะไรสีเขียวๆแบบนี้ก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะ
ถูกต้องพี่ก้อง
ค่ะ
ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวพี่เคยได้ยินใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความสุขต้องออกมาจากข้างในครับเราเติมเต็มความสุขจากใจของเราก่อนทำให้ร่างกายของเราสุขภาพดีไปด้วย
เคยได้ยินเนี่ยเป็นเออ ค่ะ อ่า
วันนี้เราเริ่มต้นกันที่สุขใกล้ตัวดีกว่าครับ
เอางั้นดีไปไปสุขใกล้ตัวกันก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาถึงที่นี่ที่นี่ที่ไหนพี่ได
เอาอย่าง
ที่นี่นะคะเราอยู่กันที่ภูมิใจการ์เด้นสวนลิ้นจี่ร้อยปีค่ะที่เนี่ยเขาบอกว่าภูมิใจแล้วก็สบายใจด้วยแต่ว่าสบายใจยังไงไปดูกันเลยค่ะม
ไปถึงเวลาแล้วพี่
ไปไป
า
ไปเชิญฮะ
ค่ะไป
ไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
คุณป๋อนะคะจากภูมิใจการ์เด้นก่อนอื่นถามก่อนเลยค่ะว่าที่มาที่ไปทำไมถึงชื่อภูมิใจการ์เด้นคะ
ครับ ภูมิใจการ์เด้นก็เกิดจากความภาคภูมิใจที่ที่เราได้สามารถเก็บพื้นที่ตรงนี้ให้สามารถเป็นมรดกสีเขียวให้กับเมืองได้นะครับเพราะว่า
อืม
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นสวนเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีที่
หมายถึงว่าหมายถึงว่าเฉพาะของเราหรือว่าย่านนี้ทั้งหมด
บรรพบุรุษ จริงๆย่านนี้ทั้งหมดสมัยก่อนเคยเป็นสวนทั้งหมดเลยครับแต่ว่าเนี่ยครับสวนของเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยครับคือบรรพบุรุษเราอาศัยอยู่เนี่ยมาร้อยเกือบสองร้อยปีแล้วครับ
สวนที่ร้อยปีอะค่ะปลูกอะไรไว้บ้างอะคะ
ครับ เออสวนที่อยู่ร้อยปีนะครับก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นลิ้นจี่นะครับที่
ลิ้นจี่ปลูกที่กรุงเทพได้เหรอ
ใช่ครับ ครับเป็นรุกขมรดกของประเทศด้วยนะครับผม
เหรอครับ
โอ
ใช่ครับ
ผมนึกว่าลิ้นจี่ต้องแบบทางเหนืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
้
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครับน้อยคนที่จะรู้ว่าสมัยก่อนเนี่ยลิ้นจี่ที่มาเนี่ยครับคือมากับสำเภาแล้วก็มาปลูกที่เนี่ยครับคือมากับเรือสำเภาครับ
ขึ้นเรือมาแล้วมาขึ้นตรงนี้
ใช่ครับ สมัยต้นรัตนโกสินทร์เลยครับ
คุณปอคะถามมาที่นี่ทั้งหมดพื้นที่กี่ไร่คะ
ประมาณเจ็ดไร่ครับ
เปิดตั้งกี่โมงถึงกี่โมง
เออเปิดสิบโมงถึงหกโมงครับ
ส่วนนี้เป็นร้านอาหารแต่ว่ามีส่วนที่เป็นสวนซึ่งสามารถเดินเล่นได้
ถูกต้องครับ ใช่ครับผมครับกับโซนที่เราเอ่อทำพวกกิจกรรมเวิร์กช็อปหรือว่าจะนั่งเรือของชาวบ้านเที่ยวล่อ้งตรงนี้ก็ได้ครับผม
โอ งั้นแปลว่าถ้ามานี่นะพี่อย่างเนี้ยคุณผู้ชมดูอยู่เนี่ยมาเที่ยวได้ทั้งวันนะ
ครับ
อ่าอยู่ทั้งวันเลยนะคะ
ครับครับ ครับ
แต่ว่าอยากรู้จังเลยค่ะว่าในสวนเนี้ยจะมีต้นอะไรบ้างและที่
ครับ
อืม
สำคัญที่สุดอยากเห็นว่ามีลิ้นจี่ไหม
ไปดูไปดูต้นลิ้นจี่กันดีกว่า
ครับครับ
ไปค่ะ
ไปค่ะไปไปไปค่ะ
ครับเชิญครับ
ด้านไหนด้านนู้นนะครับ
อ่ะตีตีตอนเปิด
มาแล้วครับ
เออ
อ่ะ
เฮ้ย
จะถามว่านี่คืออันนี้คืออะไรครับ
เออ
อันนี้คือตะขาบครับผม
ตะขาบอะไรคะ
ตะขาบ
ใช่ครับผมเรียกว่ามันเป็นเอ่อภูมิปัญญาของคนไทยสมัยโบราณนะครับผม
เอาไว้เอาไว้เพื่อเคาะทำไม
ไล่แมลงเหรอ
ใกล้เคียงครับ
เออ ไล่แมลงไล่งู
คือมีไว้เพื่อไล่นกไล่กระรอกส่วน
ไล่นก
ตอนกลางคืนก็ไว้ไว้ไล่ค้างคาวครับค้างคาวที่มากินผลไม้แสดงว่าดึงเป็นนะครับเดี๋ยวหน้าไหนลิ้นจี่ออกผมเรียนเชิญพี่อีกรอบนะ
อื ม
เรียกก็มาได้เลย
ฮะ
เรียกมาออกแรงนะ
เดี๋ยวไปเป็นลิ้นจี่ให้
ครับผมก็
เข้าไปดูสวน
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในสวน
อันนี้ต้นอะไรอะคะ
อันนี้ก็ลิ้นจี่เหมือนกันครับผมแต่ว่าไม่ถึงร้อยปีนะครับอันนี้
จริงเหรอ
อันนี้ประมาณกี่ปีไซส์นี้
อันนี้แหละครับประมาณยี่สิบสามสิบปีนะครับ
และอันนี้คะกี่ปีแล้วคะ
โอ้ยี่สิบต้นๆฮะ
อันนี้ก็ลิ้นจี่เหมือนกันนะ
<laughs> ยังอ่อนครับยังอ่อนอยู่ยังอ่อนอยู่
เรา อย่าเล่นกับไฟ
อย่ามาเล่นกับไฟ
อย่าอย่า
ครับ ครับเนี่ยครับ
เด็ดได้ไหมอ่ะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ก็เมื่อกี้แม่บอกว่าห้ามเด็ด
ห้ามเด็ดแต่แม่ไม่อยู่ไงแม่ไม่อยู่
ไม่เป็นไรครับ Special guest ครับ
แล้วเด็ดแล้วก็คืออันนี้คือเด็ดได้เลยปะ
เด็ดได้เลยครับเด็ดได้เลย
อันนี้คือส้มซ่าเหรอคะ
แล้วให้ลองเอาเล็บสะกิดมันนิดนึงครับ
เอากลิ่นใช่ป่ะครับ
ครับ
โอ้ยหอมมาก
ครับ อันนี้ก็
ห้ามดมดมได้เอาไปทำอะไรครับปกติส้มซ่า
ครับ อันนี้ก็เอาไปทำเอ่อหมี่กรอบนะครับหมี่กรอบโบราณนะครับที่ต้องโรยส้มซ่าใช่ครับไปทำไส้กรอกปลาแนมนะครับหรือว่าเมี่ยง
โรยหน้าด้วยส้มซ่า
ก็ใส่ส้มซ่าหรือว่า
ผมว่าผิวเอาไปทำพวกอโรมาเนาะ
ใช
ใช่ครับคือจริงๆเขาใช้พวกผิวเป็นหลักเนี่ย
่
อ
แหละครับ
ไม่จะบอกว่าปกติเวลาเรารู้สึกวิงเวียนศีรษะต้องดมยาดมใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องเลยอ่ะ
ืม
มีครับสามารถ extract เอาตัว aromatic oil ไปทำพวกยาดมอะไรอย่างนี้ก็ดีครับ
มาเราไปเก็บใบเตยดีกว่า
แล้วใบเตย
ครับครับ
ไปจะได้ไปทำตะโก้กินกัน
เออไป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 
ครับเชิญครับ
ได้มาแล้ว
พอกินไหมอ่ะ
เดี๋ยวระหว่างทางเดินมันก็มีอีกไ
น้อย เออน่า
ครับ
ง
รักมากอ่ะพี่ป๋อฝากไล่ฝากภูมิใจการ์เด้นนิดนึงค่ะเดี๋ยวจะไปก็จะไปเวิร์กช็อปกันต่อ
ครับ ครับผม ครับก็ภูมิใจการ์เด้นนะครับผมเปิดทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดเลยครับเปิดตั้งแต่ สิบโมงถึงหกโมงนะครับผมครับก็สามารถที่จะ walk in ได้เลยครับผม
เบอร์โทรศัพท์อยู่ตรงนี้ค่ะข้างล่างค่ะหรือติดต่อได้เลยที่
ครับ
Facebook ก็ได้นะคะ
ครับผม
ครับผม
ได้เลยนะคะโอ้โหน่ารักมาก
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ป๋อมากเลยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
แต่ยังไม่ไปไหนกันเพราะวันนี้เรา
เราไปทำขนมกันต่อ
ไปหาแม่พี่ป๋อต่อ
ครับครับฝากกับคุณแม่ครับ
ใช่
เออชื่อพี่เอ๋ไปทำขนมต่อไปไปไป
ครับ ครับ
เดี๋ยวเอาอันนี้ไปทำอันนี้ก่อน ตะโก้ต้องใช้ใบตอง
ไปทางไหน
ไปเก็บเพิ่มก่อน
ใบเตยครับใบเตย
เอ้ยใบเตย
ใบเตยใบเตย
อ๋อพี่ปุ้ยสวัสดี
อ้าวพี่ปุ้ยสวัสดี
สวัสดีครับพี่ปุ้ย
ค่ะ
พี่ปุ้ยมาหลบทำเวิร์กช็อปตะโก้อยู่นี่เอง
นี่เป็นไงดูดีไหมดูเป็นแบบดูเป็นแม่บ้านไหม
เก๋มาก อยู่กับใครคะคุณคุณครูอะไรคะ
เรียกคุณพี่ละกันนะคะจะ
คุณพี่เอ๋สวัสดี
ค่ะค่ะ
ได้ดูเป็นกันเอง
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เอ๋อันนี้ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ ตะโก้ค่ะ
อ่า
ขนมตะโก้
ขนมตะโก้
ปกติที่นี่ก็มีการสอนเวิร์กช็อปทำตะโก้ตะเก้ด้วยเหรอคะ
มีค่ะ
อ๋อเหรอ
โอ้ค่ะค่ะ
อืม
ดีจังเลยใช้วัตถุธรรมชาติหมดเลย
ค่ะ
อันนี้เหรอครับมีอะไรบ้างครับคุณ
วัตถุดิบมีอะไร
ม
เอ๋
บ้างคีะ
มีแป้งแป้งถั่วนะคะ
อันนี้เหรอครับแป้งถั่ว
ค่ะแป้งถั่ววันนี้เราทำตะโก้แห้ว
อ๋
ตะโก้อันนี้แห้วอันนี้
นะคะตะโก้แห้ว
อ
แห้วอันนี้แป้งถั่วแล้วก็มีน้ำตาล
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็กะทิ
กะทิกะทิอยู่ไหน
ค่ะก็ใส่ใส่
ที่นี่อยู่อุ้ย
อ๋อกะทิเคี่ยว
ใส่ไปในในนี้
ตาย
อยู่
แล้วค่ะค่ะใกล้
อุ้ย
อุ้ยมันเหนียว
ตอนนี้เริ่มเซ็
อุ้ยตายแล้ว
แล้วอะ
ตตัวแล้ว
ๆค่ะ
เซ็ต
นะคะ
ค่ะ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 
ตัวเร็วมาก
ทำยังไงมันถึงได้เป็นแบบ
ค่ะ
ข้นๆๆแบบเนี้ยค่ะ
นี่ไงคะก็แป้ง
น้ำแป้งใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะแล้วพอมันเจอความร้อนเข้า
เร็วมาก
เหมือนที่บ้านเวลาผมทำแป้ง
รีบรีบนะคะรีบนะคะ
ตอนเด็กๆทำแป้งเปียกใช้
ค่ะ
ต้องต้อง
เองพี่
ค่ะค่ะค่ะรีบรีบรีบค่ะ
รีบด้วยเหรอคะ
ทำขนมไทยเนี่ยมันนอกจากรสชาตินอกจากอาหารแล้วมันจะได้ ชีวิตความเป็นครอบครัวความอะไรที่มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันนะคะ
ใช่
อ๋อ
จริงๆแล้วเนี่ย สอดแทรกหลายอย่างไม่ใช่แต่ว่าทำขนมเนี่ยได้คุยกันลูกหลานทำอันนี้อย่างนี้
อืม
ชีวิตเรานะคะผ่านไปแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยพี่ปุ้ยเคยเจออะไรที่มันเป็นเรื่องทุกข์ๆบ้างไหมคะแล้วจัดการกับมันยังไง
โอ้โหทุกข์มากตอนที่ป่วยไงน้องไดตอนที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษอ่ะแล้วก็ที่
อืมอืมจำได้จำได้
อ๋อ
บอกว่าตามันมันโปนออกมาข้างนึงอ่ะ
อืม
เอาเหรอ
โอ้ร่างกายแบบว่า
ใช่ใช่ตอนนั้นจำได้ว่าเห็นพี่ปุ้ยอยู่
ย่ำแย่มากเลยตอน
พี่ปุ้ยตาโปนมาข้างมือเหรอ
อืมใช่มันมันก็เป็นผลจากไทรอยด์ใช่ค่ะ
ไทรอยด์ตามันจะปนๆออกมาไงพี่
ที่ตามันโปนข้างหนึ่งแล้วเราต้องใช้หน้าตาในการทำมาหากินนะคะแน่นอนว่าเราต้องทุกข์ใจมาก
ค่ะ ทุกข์มาก
เราเราจัดการกับความเครียดหรือความทุกข์นี้ยังไงอะคะ
อยู่กับปัจจุบัน คือยอมรับเลยว่าโอเคตอนเนี้ยไม่สบายละต้องปรึกษาแพทย์ละต้องหาหมอใช่ไหมต้องไปรับยามากินคือตอนนั้นมันถึงขั้นแบบจะต้องไปเจาะเพื่อฉีดสีอะค่ะเพื่อดูว่าไอ้ข้างในเราอะที่มันป่วยอะมันมีอะไรอยู่หรือเปล่าหมอเขาจะได้ไปเขาเรียกอะไรดูแลถึงขั้นตอนที่มันถูกต้อง
ครับ ครับ คือไทรอยด์มันเป็นทั้งตัวมันเป็น
อืม
ใช่
ฮอร์โมนมันทั้งเลือด
ผมร่วง
โอ้ตายแล้ว
เหงื่อออกเยอะแล้วก็คันยิบยิบอูมีอาการหลากหลายมาก
ไม่แต่พี่ปุ้ยคือเวลาเราบอกว่าอยู่กับปัจจุบันมันฟังดูอ่ะมันฟังง่ายนะพี่แต่ว่าเวลาทำจริงๆอ่ะพี่ปุ้ยลองแนะนำได้ไหมว่าสำหรับใครที่แบบ
ค่ะ
อยู่ในภาวะแบบเนี้ย
เชื่อไหมหลายคนที่ inbox มาว่าหนูอยากหายเร็วๆทำไมตาหนูมันถึงเป็นแบบนี้หนูรู้สึกว่าหนูไม่กล้ามองกระจกเลยพี่คน inbox มาแบบเยอะมากคนเป็นโรคนี้เยอะมากบางคนอยู่ต่างประเทศนะคนไทยอ่ะ
อืม
ไทรอยด์เป็นเยอะจริง
ใช่เราก็เลย
แล้วมันต้องมีวิธีคิดยังไงครับพี่ปุ้ย
ให้มีความสุข
ยอมรับ
อืม
เราต้องยอมรับ
ต้องยอมรับอันดับแรกเลย
ต้องยอมรับ
ยอมรับแล้วก็
เนาะต้องยอมรับ
แต่คนแต่ส่วนใหญ่ที่
สู้กับมัน
inbox มาเนี่ยคือ เมื่อไหร่หนูจะหายเมื่อไหร่หนูจะหายคือไปเครียดกับตรงนั้นไงพี่มันมีกระบวนการของมันที่ถ้าเราดูแลตัวเองดีๆรู้จักวิธีการกินไม่ไม่เพิ่มโซเดียมให้ร่างกายอะค่ะแล้วก็กินทุกอย่างอะที่มาจากธรรมชาติอะเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเอง
อืม อ่ะ คุณพี่เอ๋หยอดไปปุ๊บนี่กินได้เลยเหรอ
ได้เลยค่ะ
ฮะ
ร้อนมันนิดนึงพี่
นิดนึงร้อน
มันร้อน
ค่ะนิดนึงแค่แค่จริงๆแล้วทานได้เลยแต่
ร้อนแต่จริงๆเรากินได้เลย
ได้เลย
ว่า ใช่ค่ะ
อุ้ยตายแล้วใครคิดว่าตะโก้ทำยากนี่คือง่ายมาก
แล้ววัตถุดิบไม่เยอะด้วยนะพี่
ใช่ค่ะ
จริงสามารถทำขายได้เลยคุณพี่เอ๋ความสุขใกล้ตัวพี่ปุ้ยอ่ะคืออะไรคะ
ค่ะ ค่ะ
คืออะไรอะพี่ก้องก็คือว่าเราแบบว่าใช้ชีวิตทุกวันแบบไม่ให้เสียดายอะเพราะเราไม่รู้ว่าตั้งแต่ตอนป่วยนะมันคือมันมาตั้งแต่ตอนคุณแม่ป่วยละแล้วก็มาตัวเองป่วยเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงอะเพราะฉะนั้น
จริง
อืม
วันนี้เราต้องทำให้สุดเลยสุขให้สุด happy ให้สุดทำให้ดีที่สุดพี่แม้ว่าทำงานก็แล้วแล้วแต่หรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้ดีที่สุด
อืมถูก อยากกินอะไรก็กินอยากเอาอะไรก็เอา ไม่ถึงเอาทำธุระทำนู่นทำนี่
พี่เอ๋ครับ
ค่ะ
ไม่ต้องเกรงใจพี่ปุ้ย เอาตามเนื้อผ้าเลยของผมกับคุณปุ้ยใครสวยกว่ากัน
เออ
คุณปุ้ย
อ่า
ครับ ไม่ต้องเกรงใจพี่ปุ้ย
คุณปุ้ย
ให้พูดอีกที
คือของหมอในเมื่อทำหมอแพ้นะคะหมอไปถอดเสื้ออาบน้ำกลางแดด
เนี่ยค่ะอยากทำอะไรก็ทำอยากพูดอะไรก็พูดอยากเห็นอะไรก็พูด
ก็
แต่คุณจะทำหรือเปล่าก็อยู่ที่คุณ
เรื่องของคุณแต่เราได้พูดแล้ว
ใช่ค่ะ
ดีไม่ได้ปุ้ยเนาะ
ได้ทำขนมแบบนี้แล้วสบายใจดีจังเลยนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูอยู่แล้วอยากจะมาลองแบบนี้บ้างต้องทำยังไงคะ
ก็เอ่อ บอกกันก่อนล่วงหน้านะคะจองก่อนล่วงหน้านะคะแล้วก็เดี๋ยวเอ่อของเราเนี่ยจริงๆแล้วภูมิใจการ์เด้นหรือเนเชอร่าเนี่ยเปิดทุกวันนะคะแต่ว่าเวิร์กช็อปเนี่ยต้อง
ครับผม
คุยกันก่อน
จองวันนี้นะคะใครอยากที่จะมาเที่ยวที่ภูมิใจการ์เด้นหรือมาเวิร์กช็อปนี่ก็ติดต่อมาได้เลยที่เพจตรงนี้เลยนะคะเพจขึ้นตรงนี้ค่ะนะคะก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะเสาร์อาทิตย์ยิ่งดีเนาะพาลูกหลานมากันเนาะ
ค่ะ
นะคะขอบคุณพี่เอ๋นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็ขออนุญาตนะคะขณะที่รอตะโก้เนี่ยให้มันคลายตัว
ค่ะ ค่ะ
นะคะเราจะพาพี่ปุ้ยไปถ่ายรูปตามมุมต่างก่อน
โอ้มุม
ได้เลยค่ะเชิญ
นะคะ
สวยๆเยอะครับ
เลยค่ะ
เพราะว่าสวยมากแต่ ต้องไปสู้แดดนิดนึงค่ะไปพี่ปุ้ยขา
ค่ะ
ถ่ายรูปลงโซเชียลนิด
ค่ะ
ไปถ่ายรูปสู้แดดกันหน่อยค่ะ
นึง
โอเค
กลุ่มบริษัทเซ็นทรัลพัฒนานะคะคืออีกหนึ่งผู้นำแห่งเทศกาลกินเจค่ะซึ่งรวมไลฟ์สไตล์การกินเจสำหรับทุก gen นะคะมาไว้ที่งาน Thailand J Food Festival สองพันยี่สิบสาม ค่ะณศูนย์การค้าเซ็นทรัลสามสิบแปดสาขาทั่วประเทศเลยนะคะอิ่มบุญแล้วก็อิ่มท้องไปกับเมนูอาหารเจรวมกว่า ห้าพัน รายการโอ้เยอะมากๆเลยที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วสาขาเลยนะคะทั้งนี้ค่ะทางเซ็นทรัลเนี่ยได้ร่วมกับโครงการหลวงรังสรรค์เมนูเพื่อสุขภาพจากเชฟชื่อดังที่พลาดไม่ได้กับเมนูขึ้นชื่ออย่างส้มตำอะโวคาโด ข้าวซอยเจ เต้าหู้ทอด และยังรวมเมนูเด็ดจากเชฟชื่อดัง และเชฟชั้นนำจากโครงการหลวงนะคะ อิ่มบุญอิ่มท้องยังไม่พอนะคะ ภายในงานยังมีกิจกรรมให้อิ่มใจสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อิ่มบุญบริจาคโลหิตกับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทยในศูนย์บริจาคโลหิต เครือเซ็นทรัลทั่วประเทศ ณ สาขาที่ร่วมรายการนะคะ งานเริ่มวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมปีนี้นะคะ ณ ศูนย์ค้าเซ็นทรัล สามสิบแปด สาขาทั่วประเทศ อย่าลืมแวะไปอิ่มท้องอิ่มบุญ และที่สำคัญค่ะ ยังได้อิ่มใจกันด้วยนะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะนี่คือขนมตะโก้นะคะ
สวยไหมพี่
สูตรของร้านภูมิใจการ์เด้น
พอได้ไหมพี่
สวยมากและทุกอย่างเป็นออร์แกนิกหมดเลย
โอ้โห
ซึ่งอันนี้พี่ปุ้ยลงมือทำเองเลย
คือถ้าถ้าถ้าพี่ปุ้ยทำได้ใครก็ทำได้อย่างนี้แล้วกัน
ถูกแต่ถ้าดีที่สุดมากินที่นี่ที่ภูมิใจการ์เด้นแต่อันนี้ก็อาหารมาเพิ่มพี่ปุ้ยด้วยเป็นขนมนะคะ
ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ
อันนี้ค่ะเป็นหม้อแกงชีสเค้กกับไอศครีม
เขาทำน่ารักเนาะ
โอ้โหสวยมาก
<laughs>
และอันนี้พี่ปุ้ย
อันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นขนมปังสังขยาดูสิครีเอทีฟมากไหมล่ะเออน่ากินมากพี่ปุ้ย
ใช่ เจ้าของร้านหรือขนม
ขนมไง
อ๋อ โอเค
อ่ะเดี๋ยวจะกินขนมตะโก้ของพี่ปุ้ยก่อนนะ
อาจิมแต่ว่าสูตรของเขายังไงก็อร่อยอยู่แล้ว
อร่อยมากแล้วก็จริงๆเนี่ยคือทุกอย่างเป็นออร์แกนิกหมดเลย
ค่ะ
เมื่อกี้ถ่ายรูปกลางแจ้งพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยไม่กลัวเลยเลยเนาะพี่ปุ้ยออกงานไป
อืม
outdoor ทำอะไร outdoor ไม่เห็นกลัวอะไรเลยเนาะทำไมอ่ะ
จริงๆกลัวแต่ว่าเราก็ดูแลแล้วก็ป้องกันด้วย
ยังไงพี่ปุ้ยขา
โอ้มันมีวิธีพี่ก้อง
ค่ะ
อืม
ไหนบอกวิธีให้น้องฟังหน่อยได้ไหมน้องอยากรู้
เอาเอาเลยไหม
เอาเลยน้องอยากรู้เลย
อ่ะพอจะพูดถึงเคล็ดลับเนี่ยต้องเห็นใจคุณผู้ชมเลย กลัวว่าเดี๋ยวอุ้ยพี่ปุ้ยมาขายของอีกแล้วแล้วจะเตรียมเปลี่ยนช่อง พี่ปุ้ยเนี่ยเข้าใจคุณผู้ชมเลยค่ะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็แหมเป็นพิธีกร เราก็เห็นของมาขายเยอะ แต่ส่วนใหญ่รู้ไหมของอ่ะมาแป๊บๆเราก็ไป
ใช่
ไทรติน่าเนี่ยอยู่มาสิบห้าปี แต่ตัวปุ้ยพูดไทรติน่าขึ้นปีที่ห้า
อยู่มาสิบห้าปีได้ของไม่ดีจริงอยู่ไม่ได้ค่ะ
ถูกและสังเกตไหมคะว่าดาราตัวพ่อตัวแม่ใช้ทั้งนั้นเลยพี่ก้องดูอย่างพี่โน่เอาง่ายๆพี่โน่พี่นีโน่เนี่ยเมื่อก่อนใช้ชีวิตสุดมากเลยใช่ไหมคุณผู้ชมคะแต่ระดับพี่นีโน่เนี่ยจะใช้ของแพงแค่ไหนก็ได้
อ่า โอ้โห อืม
พี่นีโน่ยังเลือกใช้ไทรไลติน่าค่ะสิบปากว่าไม่เท่าลองเองนะคะคุณผู้ชมดูหน้าพี่ปุ้ยสมัยก่อนนะแต่ก่อนคนเรียกป้านะคือคนเรียกป้านี่ไม่ได้เรียกเพราะว่าติดปากนะ
อืม อ่า
แต่เมื่อก่อนมันแก่จริงๆวิกลับมาได้วันนี้ ย่าง ห้าสิบสาม happy แล้วพี่ก้อง แล้ววันนั้นนะคิดไม่ผิดเลยค่ะ
อืม
ที่เปิดใจใช้ไทราจีน่าค่ะพี่ก้อง
โอ
และจะบอกว่าวันนี้ก็คิดไม่ผิดเหมือนกันที่กล้าจะนำเสนอให้ทุกคนได้ลองใช้ของใหม่ล่าสุดจากไทรลาจีน่า
้
สิบสอง เอ็กซ์ นะคะคุณผู้ชมค่ะ
อันใหม่ล่าสุดเดี๋ยวพี่ปุ้ยขา
อันนี้ตัวนี้ตัวนี้
โอ้โห
ตัวนี้คือไทรลาจีน่า สิบสอง เอ็กซ์ ค่ะ ซึ่งพัฒนาสูตรมานานถึง ห้า ปีนะคะ
อู
แล้วตัวนี้จะบอกคุณผู้ชมเลยว่าไทรลาจีน่าตัวใหม่ตัวนี้เรามี
้
ไฟว์ ดี Matrix Colla ค่ะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของไทรลาจีน่านะคะ คุณผู้ชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยแนวตั้งก็คือหว่างคิ้ว หรือว่าร่องน้ำหมาก หรือว่าริ้วรอยแนวนอนนะคะ ใต้ตาหางตาหรือว่าขีดบนหน้าผากเนี่ยจะแลดูจางลงภายใน สิบสี่ วันค่ะ
โอ
แล้วสารส้กัดอีกตัวที่สำคัญก็คือสารสกัดจากดอกโฮย่านะคะ ตัวเก่าที่ว่าชุ่มชื้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ เจอตัวใหม่นี้เข้าไปนะ ชุ่มชื้นกว่าเดิมหลายเท่า ดีกว่าเดิมเด็ดกว่าเดิมหลายเท่าค่ะ วันนี้มารายการ Are You OK ไง ก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยโอเคกับโปรเด็ดๆวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อ่า
ยกโทรศัพท์ขึ้นมาเลยนะคะ เพราะคุณผู้ชมเนี่ยใครดูอยู่เนี่ยโชคดีมากค่ะ คุณจะได้ลองของใหม่ในราคาเดิม รอบหน้าจะไม่ได้ราคานี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะยกโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะ แล้วก็กดไปที่หมายเลข หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า ไลน์ แอท ไทรลาจีน่าค่ะ วันนี้คุณผู้ชม สองร้อย สายนะคะ จะได้ สอง กระปุกใหญ่ หนึ่ง พกพา แล้วก็ หนึ่ง กันแดดนะคะ ทั้งหมดนี้ เก้าพันเจ็ดร้อย บาท คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วเอาไปใช้ยาวๆ สามสี่ เดือนเลยค่ะ พอหารมาแล้วเนี่ยตกเช้า สิบห้า บาท เย็น สิบห้า บาทค่ะไทรลาจีน่าตัวใหม่ตัวนี้นะคะ พอเขาบอกว่ามีตัวใหม่ พี่ปุ้ยถามคำแรกเลย แพ้ไหม เขาก็เอาเอกสารเอามาให้ดูเลยค่ะว่าผ่านการทดสอบมาแล้วนะคะว่าไม่ระคายเคืองค่ะ แล้วก็จริงอย่างที่เขาว่าค่ะ พี่ปุ้ยใช้ไม่แพ้ พี่ก้องจะบอกให้ถ้าปุ้ยใช้ไม่แพ้ใครก็ใช้ได้
อืม
แล้วจะบอกคุณผู้ชมว่าปกติเนี่ยกันแดดเนี่ยหลอดเนี่ยหลอดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แต่วันนี้จะแถมฟรีในเซ็ตให้ไปเลยค่ะเพราะฉะนั้นรีบ้นะคะ
โอ
อย่าเพิ่งแบบลังเลยกโทรศัพท์ขึ้นมาเลยก็กดไปที่หมายเลข หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ทั้งหมดนี้จ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แล้วทั้งหมดนี้จะส่งให้คุณผู้ชมฟรีนะคะ คุณผู้ชมสามารถรูดบัตรก็ได้ แต่ต้องโทรจองก่อนที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด พร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยจ่าย
เกือบหมดสองร้อยสายแล้วเนี่ยขอเพิ่มได้ไหมคะพี่
ยังไงมา Are you OK ใช่ไหม
อ่า
ครั้งแรกเลย ให้ไปอีกร้อยสายก็แล้วกันแต่ต้องแต่ต้องรีบนะ
อุ้ยขอบคุณมากพี่ปุ้ยขา
คุณผู้ชมต้องรีบกดย้ำๆย้ำๆมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
เออ
นะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือสะดวกไลน์ก็ ไลน์ แอท ไทรลาจีน่าค่ะ คุณผู้ชมจะได้ สอง กระปุกใหญ่นะ หนึ่ง กระปุกพกพา หนึ่ง กันแดด ทั้งหมดนี้ เก้าพันเจ็ดร้อย บาท ไม่ต้องจ่ายค่ะ จ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เอาไปใช้ยาวๆ สามสี่ เดือนเลยค่ะ พอหารมาแล้วทาเช้า สิบห้า บาท เย็น สิบห้า บาทคุ้มจะตายคุณผู้ชม
โอ้โหคุ้มมากๆเลยวันนี้แบบคุ้มมากๆเลยราคาไม่ถูกจริงๆเพราะนี่เป็นครั้งแรกของตราจีน่าในรายการ
คุ้มมากเลยค่ะ
Are You OK รีบโทรเลยหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ถูกต้อง หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
อ่ะพี่ปุ้ยวันนี้ขอบคุณมากพี่ปุ้ยเดี๋ยวนั่งกินของว่างต่อนะหนูขออนุญาตไปหาหมอกล้องหน่อย
โอเค ค่ะ
กับคุณไดซึ่งเป็นทีมสุขภาพของวันนี้เราคือทีมสุขภาพพวกเราสุขภาพดีกันหมดเลยค่ะทุกคน
โอ้ดีมาก อ๋อเหรอคะ ดีมากเลยค่ะ
พวกเราดูแข็งแรงอายุต้องยืนเป็นร้อยปีแน่ค่ะไอ้ปุ้ยเดี๋ยวให้อาหารไม่เพิ่มนะ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวมานะคะเจอกันค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ความสุขใกล้ตัวจริงๆมันหาได้ง่ายๆมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ไม่ได้ไกลนะนี่ก็คือกรุงเทพนะเขตจอมทองใกล้ๆเลยอ่ะ
โอ้โหใกล้มากขับรถมาหลับมาตื่นตื่นถึงเลยค่ะ
ครับผม
แป๊บเดียวเลย
มาเจออะไรเขียวๆแบบนี้นะมาอยู่กับธรรมชาตินะแล้วก็มาเห็นวิถีชีวิตของชุมชนแบบนี้เป็นความสุขอีกแบบเนาะ
ไดอาน่าเธอมีความสุขตรงไหนความสุขใกล้ตัวคือ
นี่
นี่ไง
อะไรอะ
ความสุขใกล้ตัวของหนูเหรอคะก็คือว่าจริงๆอะชีวิตปกติของเราอะเราเจอแต่ความเครียดความเร่งรีบรถที่ติดมากๆแต่ว่าพอเรามาตรงเนี้ยเรามีความรู้สึกว่าเออจริงๆชีวิตเราอะความสุขมันง่ายมากๆเลยอะค่ะเนี่ยดูสิส้มซ่าที่เด็ดมา
เอาแค่นี้ก็สร้างความสุขให้ได้แล้วอะ
มันรู้สึกมีความสุขมากเพราะว่าปกติเราจะชอบดมยาดมใช่ป่ะแต่อันเนี้ยมันคือ
ครับ
มันสดชื่นมากเลยอะค่ะ
อืมอ่ะหมอกล้องล่ะความสุขของหมอกล้องใกล้ๆตัวคืออะไร
นี่แหละอย่างที่ว่าคือมาเห็นอะไรเขียวๆแบบนี้
เออ
มาใช้ชีวิตช้าๆอย่างที่ที่ไดบอกไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องเร่งต้องรีบ slow life บ้างแล้วก็มาดูวิถีชุมชนผมชอบว่าชาวบ้านแถวนี้เขาอยู่กันยังไง
ค่ะ
และพี่ก้องนะคะความสุขของพี่ก้องวันนี้
ส่วน ส่วนกล้องนะคะกล้องก็ได้ทำอะไรที่ใหม่ๆการได้ทำอะไรที่มันง่ายๆใกล้ตัวพี่ว่าพี่โอเคนะทุกคนต้องลองดูค่ะ
ทำไมผม
โอ๊ยอันนี้คือ
ทำไมผมเกลียดพี่ก้องขนาดนี้วะจะใช้เสียงสองด้วย
เอาพี่จริงใจเพราะพี่โอเคค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้ทุกคนโอเคไหมคะ
โอเคครับ
อ๋อโอเคค่ะ
โอเคนะคะเราก็อยากให้คุณผู้ชมโอเคแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสัปดาห์หน้าอย่าลืมมาติดตามกันใหม่นะคะกับรายการ Are You OK
Are you okay?
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ที่ที่เราอยู่เนี่ยคือบ้านสวนอบอุ่นรัก
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเขาทำเนี่ยเขาปลูกสมุนไพรเต็มไปหมดเลยนะก็เลยมานั่งแยกกันว่าอะไรเป็นอะไรใครรู้จักบ้างเงี้ย
Watercress เป็นผักที่มีไฟเบอร์สูง
ใช่
สูงมาก
คือผักทุกชนิดก็มีไฟเบอร์
ตระกูลผักโขมเขาก็บอกว่ามันต่อต้านอนุมูลอิสระใช่ไหมครับต่อต้านมะเร็งได้
ใช่ครับ ใช่แล้วมันมีพวกไอ้พวกเบต้าแคโรทีน
ครับ